วันเสาร์อ่าเป็นพระประจำวันเสาร์ค่ะสำหรับองค์นี้ สวยไหมคะ ให้ลูกค้าดู สวยมากต้องบอกว่าสวยมากเป็นงานก็เรียกว่าปรับใหม่ด้วยนะ เมื่อไม่นานนี้คือยิ่งปรับยิ่งสวยใช่ค่ะสำหรับองค์นี้อาจจะหน้าตักอยู่ที่สามนิ้วฐานอยู่ที่สี่นิ้วค่ะ สูงอยู่ที่สิบนิ้วนะ ชอบไหมคะ หรือว่าชอบถ้าชอบใหญ่กว่านี้บอกนะ องค์นี้จะเป็นเจ็ดเศียรแล้วลูกค้าดูลาย คือชัดเจนมากแล้วลายคือสวย สีมันปูเพ้นด้านล่างฐานเป็นแบบนี้นะนะคะ เป็นราคาลงหล่อเพราะว่างานนี้เป็นงานมงคลเป็นเนื้อมวลสารและเหล็กน้ำพีนะคะ เบิกเนตรให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วก็มีฐานรองให้ลูกค้าเชื่อไหมองค์นี้นะ เราให้ลูกค้านะคะเจ็ดเก้าเก้าฟังไม่ผิดนะคะเจ็ดเก้าเก้าลูกค้ากดดูได้เลย ใครได้ต่ำกว่านี้นะถือว่าโชคดีมากๆนะคะสำหรับองค์นี้ใครช่วงนี้หลายๆคนนะคะ ก็นำไปถวายเป็นสังฆทานกันก็เยอะนะนำไปเป็นพระประธานก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นพระนอกจากเป็นพระประธานพันพระขึ้นบ้านใหม่ก็ได้ เพราะว่าด้วยความหมายของพระนาคปกเนี่ยเป็นพระที่ให้ในเรื่องของการคุ้มครองปกป้องนะคะ